ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการใน Bar Gamer Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาสตรีม Minecraft Pocket Edition นะครับเวอร์ชัน 1.0 ไม่ใช่ละ 1.1.2 นะครับ เพิ่งอัปเดตมาใหม่ เกิดมาก็เจอหมู่บ้าน NPC เลยนะครับ ไปเอาของก่อนดิ โอ้ มีชุดเกราะให้ด้วยนะ โอ้ ได้เหล็กเลย วันนี้ได้ทำ pickaxe เลยครับ มีอาหารให้ด้วย โอเค ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้สตรีมเท่าไหร่นะครับ ไปตัดไม้กันนะครับ ก็มาทำ pickaxe ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วย อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะครับ ไปโดของ NPC ก่อน มีแครอทนะครับ ทำกล่องคราฟก่อนนะครับ ทำไมมันแหลกจัง มันเป็นกับเครื่องผมด้วยแหละ โอเค ผมจะคราฟ pickaxe แล้วนะครับ คราฟเป็นไม้ stick ก่อน โอเค ใช้แค่2อันเท่านั้นนะครับ ทำอย่างนี้ แล้วก็เอาเหล็กมา3อัน นี่ครับ แล้วก็ได้แล้ว โอเค เราไปหาตัดไม้กันต่อเลยครับ ทำไมแบบนี้ไม่ค่อยมีไม้เลย ก็ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาดูเลย ใครเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ตัดไม้ไปทำขวานกันนะครับ เหมือนว่าแบบนี้จะไม่มีไม้เลย ชื่อแท็กนะครับ อายุ เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกัน ครับ ครับอันนี้ก่อนนะ ครับเป็นขวานก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ขวานมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูเตาเผาของ ชาวบ้านมาใช้ก่อน ใครที่ยังดูอยู่ก็อย่าลืมเม้นนะครับ แล้วก็กระทืบไลค์ด้วย เฮ้ยเจอแกะนะตัวหนึ่ง เราได้อาหารมาแล้วครับ ได้มาอาหารมาแล้ว เจออีกแล้วฮะตัวหนึ่ง อ้าว ฆ่าสิครับรออะไร
น้องคะน้อง น้องคะ น้องคะ
ชื่อแท็กครับ
ตอนนี้หัวใจคุณแม่เต้นช้าลงแล้วนะคะ คงอยู่ได้ไม่เกินชั่วโมงค่ะ
เอาหินก่อนนะ ผัดกะเพรา35 บาทครับ
มีงานอะไรน่าสนใจบ้างไหม
ผัดกะเพราอร่อยมาก
เหนื่อย กินข้าวยังซื้อข้าวมาเผื่อด้วย
ที่นี่มีขายผัดกะเพรานะครับ มีทั้งผัดกะเพราหมูสับ เยอะแยะครับ แม่งแป๊บเดียวจะมืดละ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย จะแหลกไปไหนวะ เราจะอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน NPC ก่อนนะฮะ ก็เผาอาหารเลย วางกล่องครับแป๊บนึงนะฮะ ตอนนี้ก็ดูอยู่2คนนะครับ เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ด้วย ทำท็อตดีกว่า ทำดาบดีกว่า ลืมทำดาบมาเลย นี่นะครับวิธีคราฟดาบ เอามา1อันพอนะครับ <laughs> จะเอาจริงเหรอ เอาผัดกะเพราหมูสับเหรอครับ จานละ35 บาท <laughs> ผัดกะเพราหมูกรอบ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ คืนนี้เรายังไม่มีเตียงนอน ผัดกะเพราไก่ เอาทอดกันนะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่กับผัดกะเพราหมูสับ กล่องละ35 บาท โอ้โห เอื้อ อะไรนักหนาวะ ฟันแม่ง นี่ก็แหลกจังเลย นี่ก็ยิงจังเลย โอ้จะตาย โอ้นี่ก็แหลกจัง น้องเขียวก็ตามตูดมาอย่างละ หนีน้องเขียวแป๊บ มีผัดกะเพราพริกแกงไหม เอ้ย คลิปหาย เละเลย ตอนผมไม่มามันไม่เละ ชาวบ้านบอก ตอนมึงไม่มามันก็อยู่ดีนะหมู่บ้าน โอ้จะตาย <laughs> มาเอาเลยครับที่บ้านผมผัดกะเพรา โอ้ย อันนี้ก็ตาม นั่นไงว่าแล้ว โอ้โห น้องตั้นนี่ไม่วางมือเลยนะ เข้าบ้านแป๊บ สู้มันไม่ได้ไม่มีดาบเลยครับ น้องเขียวนี่ก็เยอะจังเลย แล้วของผมอยู่ไหนนะ นี่ไงของผม ข้าวมันไก่ซื้อที่หน้าปากซอยครับ กะเพราซื้อที่ร้านอาหารตามสั่ง ขายผัดกะเพราอย่างเดียวครับ กล่องละ35 บาท โอ้ย แรงหนาวะ นี่ก็ กะเพรากันชา เอ้า ชิบหาย ผมไปกดออก เล่นเบสบอลกันไหมครับ นี่ใครจะเข้ามาเล่นก็เข้ามาเลย IP ตามนี้นะครับ ผมไม่เล่นละ เอาชีวิตรอด ผมกลัว ผมเล่นเบสบอลดีกว่า ใครจะเข้ามาก็เข้ามาเลยครับ รออยู่ มาเล่นด้วยกันครับ เอาเดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่กันนะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วย
กินนี่ก็ได้นะครับ ที่เนี่ยมีครบเลยข้าวแกง ก๋วยเตี๋ยวปลาด้วย ไข่พะโล้นะ
เอา แป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนโทรศัพท์ของผมจะไม่ไหวละ ดูเลยครับ โอ้ย มันเล่นแม่งละ
หรอ เราคงต้องอยู่ที่นี่อีกหลายวันนะ เงินที่มี
ตอนนี้ก็ได้ถึง 100 Subscriber แล้ว
จะช่วยอุ้มของให้
ผมจะแจกแบนเนอร์นะครับ แต่ผมจะทำคลิปแจกแบนเนอร์ กับโปรไฟล์
อืม น่าจะพอ สมุดอยู่ในลิ้นชักวางมือขวานะ
ใครอยากได้ก็มากดซับกันเยอะๆนะครับ
อืม แค่นี้นะ
กระโดดกันดีกว่าครับ มากระโดดกันดีกว่า
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาส
ครับมากระโดดกันเลย อาจจะเล่นกลางหน่อยนะ เพราะเล่นไม่เก่ง ก็อย่าว่ากันนะครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ อย่าใจร้อน นี่ครับ มาถึงตรงนี้แล้ว ผัดกะเพราหมูกรอบ เดี๋ยวไปส่งให้ โอ้ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ แมปกระโดด ก็ ต้องขออภัยณที่นี้ด้วย นั่นไง ว่าละ ใครที่อยากให้ผมโปรโมท channel ให้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ ผมโปรโมทให้ฟรีนะครับ 100 ซับผมจะโปรโมทให้ฟรี
กระดูกคุณเกิดจากการขาดแคลเซียม
ขอสัก 5-6 คนก็พอ
โรคกระดูกคุณแคลเทรพลัสแคลเซียมช่วยเสริมสร้างกระดูกและวิตามินดี
และตรงนี้แม่งยาก
พร้อมแร่ธาตุที่จำเป็น 4 ชนิดแคลเทรพลัส
อ้าว ชิบหาย อีกรอบหนึ่ง
ไว้พลัสฟันที่ อย่างลงตัว
ไม่มีจุดเซฟอะครับ
อย่าลืมดื่ม
ใครเล่นบล็อกแมนอยู่ครับตอนนี้ ก็ ไม่ยากเท่าไหร่หรอกครับ แต่ผมเล่นไม่ค่อยเก่ง เกือบตกละ ถ้ามีจุดเซฟก็จะดีกว่านี้นะครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าจะลงคลิป PVP อยู่ ทับ spawn point กันนะครับ เกียรกลับไปที่เดิมละ ทับ spawn point เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปต่อกันเลย กระโดดให้ลงบล็อกนะครับ โอ้ยอยู่ไกลเดี๋ยวค่อยทับ spawn point พูดไม่ทันขาดคำเลย โอ้ถึงได้ไงเนี่ย ใครเล่น ROV บ้างครับ ไกลแล้ว ก็ยังไม่ใกล้นะ เดี๋ยวผมขอทับ spawn point กันนะ โอเค ทับ spawn point เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปกันต่อ จะมืดแล้ว ขอปรับเช้าก่อนแป๊บนึง โอเค ปรับเสร็จแล้ว ไปต่อครับ รออะไรครับ ไปต่อสิ ตรงนี้นะครับ ก็ ไม่ยากเท่าไหร่หรอกตอนนี้ เอา ตกละ แล้วผมทับ spawn point ไว้ เปลี่ยนลงไปเริ่มต้นใหม่ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดซับด้วย ตรงนี้นะก็เหลืออีกหลายด่าน เล่นอยู่ครับ เล่นอยู่นะบล็อกแมน อีกแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปทับ spawn point ตรงนั้นเลยดีกว่า แม่งตกบ่อยชิบหาย ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูกันใหม่นะครับ นี่ spawn point ตรงนี้ดีกว่า ก็ตกอีก โอเคครับ spawn point เสร็จแล้วก็ ไปกันเลย หวังว่ามันจะไม่ตกอีก เอา ตกไปละ เดี๋ยวเราไปทับ spawn point ตรงนู้นก็ได้ ทำไมไม่ทับตรงนี้เลย บอกไปทับตรงนู้น ก็ตกอีก เกือบแล้ว ทับ spawn point กันนะ จะได้ไม่ตกอีกครับ สวัสดีครับ โอเคครับ spawn point แล้วเราก็ไปต่อสิ ใกล้ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าถึงก็ไปเล่นแมปอื่นดีกว่า ชิปหาย กระโดดไม่ตรง เราเริ่มใหม่ก็ได้ครับ อ้าวได้เฉย ทับ spawn point เลย ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอ๊ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้ว เรียบร้อยครับ ผ่านเป็นที่เรียบร้อย ก็ขอไปเล่นแมปอื่นก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็27 นาที